ขอนอบน้อมแด่พระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ สมณเณรและแม่ชี แม่ชีพุทธ อุบาสก อุบาสิกา ผู้ที่ใจบุญและผู้ที่นิยมรายการประถมธรรมโดยแม่ชีพุทธท้องฟ้า วันนี้นะคะ เป็นอีกวันหนึ่งที่จะพาท่านไปพบกับความน่ารักใสๆของเด็ก เด็กน้อยคนนี้ ชื่อยาย่า จะมีคำถามอะไร ลองไปฟังคำถามจากเด็กน้อยกันค่ะ
แม่ชีคะ เวลาหนูเห็นคนเขาใส่ชุดขาว เขาเป็นแม่ชีกันหมดไหมคะ หนูใส่ชุดนี้ แปลว่าหนูเป็นแม่ชีพราหมณ์รึยังคะ
อ๋อ ใส่ชุดขาว อืม ใครดูแล้วจะคล้ายๆกับแม่ชีมีสบาย ดังนั้นเป็นแม่ชีหรือยังใช่ไหมคะ อืม เห็นไหมคะ เราประมาทไม่ได้นะคะ ยุวชนสมัยนี้มีสติปัญญาดี โดยเฉพาะถ้าหากว่าถูกเลี้ยงในสถานที่ที่ดีในครอบครัวแห่งธรรมะ หรือ หรือบุญกุศลเขาทำมาดี สิ่งนั้นจะผลักดันนะคะเพราะเป็นความจำอยู่ข้างในจิต ตั้งแต่ผ่านภพชาติ จะผลักดันให้เขาเนี่ยใฝ่ในธรรมและก็สนใจที่อยากจะถาม คำถามนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ว่าใส่ชุดขาวสไตล์นี้ แล้วเป็นแม่ชีหรือยังคะ ก่อนอื่นจะบอกว่าชีนะคะ ได้ตอบคำถามให้ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ฟังรายการได้ทราบทั่วกันด้วย จากคำถามน่ารักน่ารักของสาวน้อย ชีเป็นภาษาบาลี แปลว่าขาว แต่คนใส่สีขาวทุกคนเป็นชีไหมคะ ยังจนกว่าจะได้คำขอบวชต่อหน้าพระพระพระสงฆ์นะคะ ได้กล่าวคำขอบวชต่อหน้าพระสงฆ์และคำอาราธนาศีลแปดและตัวศีลแปดนะคะ จนครบกระบวนความแล้วนั่นแหละ จึงจะได้เป็นแม่ชีหรือแม่ชีพุทธหรือว่าเป็นนักบวชสีขาวในพระพุทธศาสนานะคะ นักบวชศีลแปดที่เรียกกันว่าแม่ชีหรือแม่ชีพุทธ ต่างจากผู้ไปถือศีลอุโบสถในวัดหรือไม่เท่ากันไหมเพราะศีลแปดเท่ากันเนี่ยเท่ากันไหม คำตอบก็คือ ไม่เท่ากันนะคะไม่เหมือนกันด้วย คือ ศีลแปดข้อน่ะเท่ากัน แต่ที่บอกไม่เท่ากันคืออะไร ผู้ถือศีลอุโบสถไม่ได้ผ่านการบวชไม่ได้กล่าวคำขอบวชเอสาหังบันเต เพราะว่าขบวนการบวชคือมีหนึ่งคำขอบวช สองคำอาราธนาศีลแปด สามเนื้อของศีลแปด แต่ผู้ที่ ไปถือศีลอุโบสถอุโบสถก็แปลว่าแปด ในวันพระเขาจะประกอบไปด้วยขั้นตอน ดังนี้ค่ะว่าหนึ่งอาราธนาศีล และเนื้อศีลแค่นั้น จะสังเกตว่าเขามีสองแต่เขาจะขาดคำขอบวช และการอาราธนาศีลของเขาเนี่ย ศีลแปดเนี่ย สามารถที่นอนที่วัดก็ได้หรือมารับคำ อุโบสถเนี่ยแล้วกลับไปถือที่บ้านได้ แล้วถือที่บ้านแล้วมันก็จะจางหายไปเองภายในหนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะครบหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้วศีลนั้นจะจางหายไปเอง ทีนี้พอจางหายไปจากแปดข้อมันก็เหลือศูนย์ ที่จริงก็ เราจะต้องมารับศีลห้าที่พระ เป็นพิธีการซะหน่อยนะคะเพื่อที่ว่าห้าเนี่ยยังเป็นมนุษย์ไงถ้าถ้าศูนย์เนี่ยคือเป็นอะไรคะไม่สัตว์เปรตอสุรชะละกายสัตว์เดรัจฉานก็สี่อย่างเนี่ยดังนั้นเราจะจึงจึงจะต้องมาอาราธนานำศีลห้าไว้กับตัวกับตนของเรานะคะ นี่แหละก็คือถ้าบางท่านไปถือศีลอุโบสถที่วัดนอนค้างด้วย พระก็จะดูแลให้ดูแลอะไรพอถึงครบตอนเช้าจะกลับบ้านกลับเมืองกันแล้วเนี่ยพระก็จะให้ศีลห้าเพราะว่าศีลอุโบสถจะจางภายในหนึ่งวันหนึ่งคืนนั่นเองนะคะหนึ่งวันหนึ่งคืนที่ถือศีลแปดได้ชิมลางรู้รสชาติของนักบวชขาวว่าเป็นอย่างไรแต่ แต่ ถ้าหากว่าท่านเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นผู้ถือศีลแปด ไม่สำนึกว่าตัวเองเป็นผู้ถือศีลแปดมันจะครบไหมคะศีลเนี่ยมันเสียดายเวลาค่ะที่สละออกมาจากเรือนแล้วก็มาอยู่ที่วัดหนึ่งวันหนึ่งคืนเพราะว่าท่านได้กุศลเรื่องการสละแล้วเนี่ยมันสะสมอินทรีย์ในการตัด ตัดความเป็นเรือน ถามว่าดีไหมดีแน่นอนรายการเราไม่มีการตำหนิผู้คนทำดีน้อยก็คือดีดีมากก็คือดีเราจะให้กำลังใจกันเสมอนะคะ อ่าแต่ว่าความคุ้มค่า <laughs> ความคุ้มค่าที่ท่านมาแล้วสละมาแล้วท่านมาถึงก็มาคุยกัน ท่านมาถึงท่านก็ยังติดกิ๊บสีชมพูแดงเขียวเล็บยังทา นะแดงแป๊ดปากยังทาแป้งก็ยังทา ไอ้สร้อยทองคำก็ยังห้อยอยู่ที่คอเพียงแต่ว่าชุดเนี่ย เป็นชุดเหมือนแม่แม่ชีพุทธอย่างนี้นักบวชเนี่ยจะมาถักทอประดับตกแต่งไม่ได้ สบายเรียบๆธรรมดา เสื้อก็เหมือนกัน เข้ารูปไม่ได้ เป็นเสื้อตรงๆอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อตรงๆธรรมดาจะไม่เอาเอวเข้าเอาหลังเข้า ไม่ต้องเน้นเรื่องสวดทรง แต่ว่าผู้ที่ถือศีลอุโบสถส่วนใหญ่เท่าที่เห็น เขาก็เอาสะดวกเท่าที่เขามี ก็คือเอาเสื้อที่เข้ารูปเข้าทรงมา ซะส่วนใหญ่ ดังนั้น จึงเท่ากับนักบวชศีลแปดไหมคะ ไม่เท่า ไม่เท่า ความประณีตไม่เท่า ศีล ศีลไม่เท่า เพราะว่าที่จริงอ่ะ เขาถือศีลแปดข้อเท่าแม่ชี แต่เขาก็รักษาไม่ได้ เสื้อยังมีทรวดทรงอยู่ มันก็คือไม่ได้ สบายยังมีฉลุอยู่ ก็คือยังไม่ได้ ไม่ได้ขั้นประณีต แต่อย่างน้อยได้นำตัวเองเข้ามาสู่วัดวาอาราม แล้วก็พยายามถือศีล บางคนมาก็พอถึงเวลารับอุโบสถก็ไม่รับ รับแค่ห้า แต่อยู่วัด เอา เอาพวก เอาพวก <laughs> เอาสังคม แต่กลายเป็นว่าเป็นผู้มาชวนศีลอุโบสถที่พยายามจะทำให้เต็มพร่องลงไปด้วย อันนี้ท่านต้องระวังบาปกรรม มันไม่น้อยเลยนะคะ ต้องระวังบาปกรรมกันเอาเอง โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว อ่านอ่านหนังสือเป็น ฟังธรรมมาก็ไม่น้อยนะ คิดว่ากว่าที่ท่านจะมีนิสัยในการจูงจิตตัวเองเข้าไปวัดไปถือศีลอุโบสถแล้วอยู่นอนวัดเนี่ย ดังนั้นเนี่ยความละเอียดตรงนี้สำคัญ สำคัญค่ะ ถ้าไปถึงวัดแล้วก็คุยกันเยอะแยะมากมายเลย ผิดศีลข้อมุสาไหมคะ ผิดสิคะ พูดเพ้อเจ้อ อะไรที่เปลืองเปลืองพูดจังเลย มันจำเป็นในการพูดไหมคะ มันไม่จำเป็น มันเปลือง ต้องสงบปากให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพราะที่สุดของฆราวาสที่มารักษาศีลแล้ว มันยังเป็นเสี้ยวเสี้ยวจิตเดียวของนักบวชหลักนะคะ ดังนั้นต้องทำให้ที่สุด ที่นี้ถ้าหย่อนก็ย้วยนะคะ ก็ย้วยก็ไปใกล้เคียงความเป็นฆราวาสเดิม บุญกุศลที่ท่านกลับมาเก็บเกี่ยวนะมันได้น้อยมากจาง มันไม่ครบ มันแทบไม่ได้นะศีลอุโบสถ ก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ใฝ่ดีใฝ่ธรรม เมื่อมีหนึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่งราตรีหนึ่งวันหนึ่งกลางวันหนึ่งกลางคืน ที่ท่านได้ทำแล้วขอให้ท่านได้ถึงบุญเถิด เพราะว่าความเป็นนางฟ้าเทวดาชั้นสูงจะบังเกิดแก่ท่านนะคะ อ่า ทีนี้ก็ตอบคำถามสาวน้อยว่า ไม่เหมือนไม่เท่า ปราณีตก็ไม่เท่า ครบก็ไม่เท่า ยกเว้นบางคนเนี่ยเขาเขามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะจริงๆนี่ก็เรียกว่าบุญใครบุญมัน กอบโกยกันเอาเองนะคะ ส่วนใหญ่คนที่ถือศีลเคร่งครัดเนี่ย พอเข้ากลุ่มแล้วกลุ่มจะตำหนิ กลุ่มจะไม่ชอบ กลุ่มจะติเตียน ฉันคุยขนาดเนี้ย เธอไม่คุยกับฉันเลย ก็มาเพื่อถือศีลไหม <laughs> มาเพื่อที่จะรูดซิปปากหรือว่าพูดให้น้อย หรือว่าออมคำพูด นะคะ พูดปกติผู้หญิงพูดเก่งนะเขาเรียกว่าน้ำไหลไฟดับ อย่างแม่ชีพุทธเนี่ยใช่ก็ผู้หญิงไง ก็พูดเก่งไง พูดเยอะพูดมากพูดได้ แต่เวลาปฏิบัตินี่ไม่พูดเลยนะคะ ไม่พูดเลย ต้องติดป้ายที่หน้าอกเลยนะคะว่าปิดวาจา ที่ติดป้ายก็อยากให้สังคมเข้าใจอ่านเอาเอง ติดตัวใหญ่ๆเลยนะคะกลัวคนแก่คนเฒ่าอ่านอ่านไม่เห็น อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า ถ้าวันไหนไม่ได้ปิดวาจาก็อาจจะเขียนว่าสำรวมวาจาให้รู้ว่าพูดน้อยนะ คือนี่คือแคร์สังคม ค่ะ แต่ถ้าเราอยู่คนเดียว ก็ไม่ต้องแปะป้ายบอกใครนะคะ หรืออยู่ในที่ที่เขารวมกัน เพื่อที่จะปฏิบัติธรรมซึ่งทั้งหมดนั้นปิดวาจาอยู่แล้วก็ไม่ต้องติดป้าย เพราะอยู่ในหมู่ของนักบวชผู้เคร่งครัดในการปิดวาจา ผู้ที่ แค่อาราธนาศีลเป็นนักบวชหรือเปล่าไม่นะคะเป็นเป็นผู้อาราธนาศีลยังไม่ได้กล่าวคำขอบวชเอสาหังพันเตเลย เป็นแค่อาราธนาศีลคือผู้ที่บอกว่าเป็นอุบาสิกาหรืออุบาสก ผู้ที่บอกว่าจะถือศีล แปดเนี่ยในหนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะ ส่วนนักบวชเนี่ยจะเป็นผู้ไม่ได้นั่งอยู่ใกล้นะคะนั่งอยู่ในเป็นตัวจริงของการปฏิบัตินะคะ ผู้ที่นุ่งขาวห่มขาวแบบนี้เป็นนักบวชแล้วหมายถึงว่าต้องผ่านกระบวนการเอสาหังพันเต นะคะด้วย เป็นนักบวชแล้ว ถ้ามีใครมาสบประมาทนักบวชสีขาวอย่างท่านว่าไม่ใช่นักบวช ปล่อยเข้าไปค่ะ ถ้าเขาไม่ละเอียดขนาดนั้นเขาไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรม ที่สามารถมีดวงตาเห็นธรรมเห็นได้ว่า เราเป็นนักบวช ก็ต้องปล่อยเขาไป ยกเว้นว่าเขามีบุญพอที่จะฟังรายการประถมธรรมนี้ นักบวชก็คือผู้ที่ออกจากเรือนกาม เอาเป็นว่าท่านอย่าสบประมาทนักบวชเลยนักบวชเล็กนักบวชใหญ่นักบวชน้อยเพียงแต่ไม่ได้ผ่านการอุปสมบท เขาเป็นอนุปสัมบันมันยังไม่ได้ผ่านการอุปสมบท แต่ก็ได้ นำตัวออกมาจากเรือนแล้วแต่ก็ได้พิจารณาทุกขณะที่ฉัน พิจารณาทุกขณะที่จะใช้เสนาสนะต่างๆเสื้อผ้าอาภรณ์แพรพรรณ จิตเขาเป็นนักบวชไหมการกระทำนั้นเป็นนักบวชไหม ถ้าท่านบอกว่าเขาไม่ใช่นักบวชกรรมมันจะติดตามท่านไวด้วยยิ่งเขาเป็นนักบวชที่บริสุทธิ์เท่าไหร่ ปฏิบัติภาวนา พิจารณาทุกขณะมากเท่าไหร่ยิ่งขยันภาวนามากเท่าไหร่ บาปนั้นจะรุนแรงเหลือเกิน ดังนั้นอย่าสบประมาทนักบวชขาวเพราะนักบวชดีมี นักบวช อินทรีย์น้อยหน่อย <laughs> ก็มี <laughs> ยิ่งการสละตัดขาดแล้วบางคนเนี่ยบวชตลอดชีวิตแต่ก็ยังคงอยู่ในสภาพแบบนี้ และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วถ้าหากว่าท่านไปดูถูกเขาหรือมองไม่เห็นว่าเขาเป็นนักบวช แล้วท่านไม่เซฟตัวเองไว้ก่อนนี่โอ้โหกรรมนะคะท่านระวัง ระวังเห็นมาไม่น้อยแล้วนะคะเอาละ การตอบคำถามว่าหนูใส่ชุดขาวมีสบายด้วยหนูเป็นนักบวชหรือยัง ก็ตอบไปแล้วนะคะว่ายังไม่เป็นค่ะ แต่หนูมีจิตใจที่ใฝ่เข้ามาใกล้ในพุทธศาสนา หนูเป็นอุบาสิกาได้นะ <laughs> ค่ะ แต่ยังไม่ใช่นักบวช วันนี้ ก็ต้องธรรมะสวัสดีก่อนลาค่ะ